สวัสดีค่ะ Nissei Ushiyama Thailand เป็นบริษัทการค้าญี่ปุ่น เรานำเข้าและส่งออกสินค้าด้านอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ จากประเทศญี่ปุ่นและจีนเป็นหลัก วันนี้เราขอนำเสนอสินค้า หก รายการของเราดังนี้ค่ะ หนึ่ง Solenoid Solenoid เป็นผลิตภัณฑ์หลักที่เราส่งมอบให้กับซัพพลายเออร์ชั้นนำของโตโยต้า Solenoid เป็นชิ้นส่วนประกอบทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นไฟฟ้า แปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นเชิงกลโดยตรง ตัวอย่างเช่น Solenoid ถูกประกอบเข้าในเกียร์รถยนต์ ทำหน้าที่เป็นตัวล็อกเมื่อจอดรถและปลดล็อกเมื่อรถเคลื่อนตัวออก เรานำเข้า Solenoid แบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งโรงงานตั้งอยู่ในประเทศจีน นอกจากนั้นเรายังทำสต็อกให้กับลูกค้าเพื่อส่งมอบตาม forecast คาดการณ์ ไม่เพียงแต่ Solenoid ใช้กับยานยนต์ แต่ยังใช้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้า สอง Silicone Fiberglass Tube Silicone Fiberglass Tube เป็นวัสดุฉนวนไฟฟ้า โดยเคลือบด้วยน้ำยาวานิชซิลิโคนทนไฟ โดยตัวปลอกสายถักด้วยใยแก้ว ใช้ในการป้องกันความร้อน ความชื้น กันน้ำ และทนได้ดีกับทุกสภาพอากาศ โดยลูกค้าหลักของเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการประกอบชุดสายไฟ สาม Heat Shrink Tube Heat Shrink Tube เป็นหลอดพลาสติกทนความร้อน สามารถหดตัวด้วยรูปร่างของชิ้นส่วนหรือสายไฟ ใช้เป็นฉนวนป้องกันสายไฟและชิ้นส่วนต่างๆ สี่ UL Electric Wire และ UL Electric Cable UL Electric Cable เป็นตัวนำ ตัวฉนวน เคลือบด้วยสารเคลือบป้องกัน UL Electric Wire เป็นตัวนำ ตัวฉนวน ที่เคลือบด้วยชีทบนพื้นผิว ใช้ในการประกอบในเครื่องจักรอุตสาหกรรม ห้า Corrugated Tube Corrugated Tube เป็นหลอดเก็บสายไฟ ใช้เพื่อป้องกันสายไฟและป้องกันความเสียหายจากสภาพแวดล้อมภายนอก หก Electronic Connector Connector เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สำหรับเชื่อมต่อกระแสไฟและกระแสสัญญาณ ใช้เชื่อมต่อเพื่อสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์ประกอบกับเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมยานยนต์ สินค้าส่วนใหญ่ที่เรานำเข้าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและราคาสมเหตุสมผลจากโรงงานจีน นอกจากสินค้าหลักเรายังสามารถจัดหาชิ้นส่วนอื่นๆได้ เนื่องจากเรามีconnection ผู้ผลิตในประเทศจีนและญี่ปุ่น หากคุณสนใจผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทเรา โปรดติดต่อเราได้ตลอดเวลา เราต้องการหาลูกค้าทั้งในและนอกประเทศให้มากขึ้น ขอบคุณที่ให้ความสนใจในบริษัทเราค่ะ